สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวสังขยาใบเตยไส้กล้วย ทำง่ายๆนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้าวเหนียว สองร้อยยี่สิบ กรัม ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นแช่พักไว้ สาม ชั่วโมงค่ะ พอครบ สาม ชั่วโมงนะคะ กรองน้ำทิ้งค่ะ จากนั้นเราจะนำข้าวเหนียวครึ่งหนึ่ง มาเกลี่ยใส่ถาดบางๆแบบนี้นะคะ ใช้ถาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วค่ะ กล้วยน้ำว้าสุก สี่ ลูกนะคะ นำไปต้มให้สุกก่อนค่ะ จากนั้นปอกเปลือกให้สะอาดเลยนะคะ ลอกใยออกให้หมด ผ่าครึ่ง แล้วเรียงคว่ำลงนะคะ ทำแบบนี้จนหมดทั้งสี่ลูกเลยค่ะ สำหรับกล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าเราไม่ต้มก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะเวลาที่เราไปนึ่งก็จะสุกได้เหมือนกัน เรียงเสร็จแล้วต่อไปเราจะนำข้าวเหนียวส่วนที่เหลือเกลี่ยทับบางๆ ให้มิดกล้วยเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำส่วนของน้ำกะทิสำหรับราดกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทราย สาม ช้อน เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา กะทิ สองร้อย กรัมค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายดีเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆเทค่ะ ราดให้ทั่วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งในน้ำที่เดือดแล้วนะคะ นึ่งนาน สิบห้า นาทีค่ะ ใช้ไฟกลาง ช่วงรอข้าวเหนียวสุกเรามาทำหน้าสังขยาใบเตยกันต่อนะคะ ใช้หัวกะทิ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ใบเตย ห้า ใบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปปั่นให้ละเอียด แล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ บีบน้ำกะทิออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะนำไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สี่ฟอง เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ทุกอย่างลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำใบเตยที่คั้นไว้นะคะ นำไปปั่นให้ขึ้นฟู จากนั้นเรานำมากรองอีกหนึ่งรอบค่ะ เราจะใส่สีเขียวใบเตยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับขนมค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้จะสุกพอดี ราดกะทิเบาๆนะคะ ราดจนเต็มถาดเลยค่ะ สูตรนี้กะทิจะเต็มถาดพอดีนะคะ ถาดที่เราใช้ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝานึ่งต่ออีก สามสิบห้า นาที ใช้ไฟกลาง เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ พักให้เย็นก่อนค่ะ หน้าขนมจะยุบลงเล็กน้อย สีขนมจะเข้มขึ้นค่ะ สูตรนี้ทำกินหรือทำขายได้เลยค่ะ เนื้อขนมจะหวานมันอร่อยลงตัวเลยนะคะ กล้วยก็จะเนื้อหนึบๆเล็กน้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ